สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย สองโมงเนาะตอนนี้มาพบกับแนวทางลาวสตาร์นะคะ เมื่อวานแอดไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ แนวทางลาวสตาร์แต่ว่าแอดแจ้งแอดจะแจ้งในฮานอยเนาะเมื่อวานว่าลาวสตาร์แอดเมื่อวานแอดให้วิ่งรูดเจ็ดกับสามเนาะใช่ไหม เจ็ดกับสามฟันเจ็ดนะคะ เมื่อวานที่แอดให้ลาวสตาร์ไปนะ โอเค เรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้ลาวสตาร์ตัวเด่นหกแปดหนึ่งห้าศูนย์หก วิ่งรูดห้ากับหนึ่งนะคะ วันนี้ให้ฟัดห้าเนาะจับพินในตารางก็จะมีห้าศูนย์ศูนย์ห้า อ่าห้าแปดแปดห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกหนึ่งหนึ่งหกแปดศูนย์ศูนย์แปดสองห้าห้าสอง สองห้าห้าสองแล้วก็ แปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์หกหกศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ อ่าเบิ้ลก็จะมีหกหกสามสามส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมีห้าแปดแปดห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปดนะ หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะทุกคนแต่ที่เน้นแอดเน้นวิ่งรูดห้ากับหนึ่งแล้วก็ฟันห้านะคะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะไปละเด้อ